สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชม มายืดอายุต้นโหระพากันค่ะ ต้นโหระพาปกติถ้าต้นแก่นะคะ ใบของเขาก็เอดอกของเขาก็จะมีแบบนี้นะคะ ถ้าเขามีดอกและเราไม่ต้องการทำพันธุ์นะคะ แต่ว่าอยากจะรักษาใบเอาไว้ไม่ให้ต้นเขาโทรม วิธีการก็คือการหักดอกอย่างนี้เลยค่ะ แค่หยิกดอกให้ให้ออกแบบนี้นะคะ ต้นของเขาก็จะไม่แก่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ รักษาต้นเป็นการยืดอายุ เราแค่หักแบบนี้นะคะ หักหักดอก หักไปเลยค่ะ นี่ เราจะเด็ดขาดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่หักขาดเราก็หักคาไว้อย่างนี้ก็ได้ ก็จะทำให้ยอดที่เกิดใหม่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้กินอีกนานค่ะ เพราะว่าถ้ามีดอกแล้วดอกในต้นของเขามีปริมาณมาก ก็จะทำให้ต้นแก่เร็ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้ต้นของเขาโทรมได้ง่าย ก็จะทำให้อายุของเขาสั้นลงนั่นเองค่ะ การกำจัดดอกออกไปเป็นการยืดอายุ เพราะช่วงนี้ก็คือการส่วนการขยายพันธุ์เราไม่จำเป็นต้องใช้ดอกในการขยายพันธุ์เราก็ได้นะคะ เราก็ใช้กิ่งที่มีความแก่ด้านล่างไปปักชำซึ่งไวกว่าเร็วกว่านั่นเองค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ในการดูแลต้นโหระพาไม่ให้ต้นแก่ด้วยการหยิกดอกออกให้หมดลำต้นนะคะนี่ค่ะ เด็ดออกไปเลย ถ้าไม่เด็ดเลยแล้วก็หยิกให้กิ่งดอกหักแบบนี้ก็ได้ นี่ก็คือดอกเขานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ใบพอมียอดแตกใหม่นะคะ เขาก็จะอวบอ้วนขึ้น เพียงเท่านี้ก็เป็นการยืดอายุ ถึงแม้ว่าจะยืดไม่ยาวนานสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะทำให้ต้นของเขาไปต่อได้อีกหลายเดือนค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ